รูปเคารพเนี่ยถ้าพูดทั่วๆไปคนทั่วๆไปเนี่ยมักจะมีความเข้าใจว่าอย่างไงครับอาจารย์
รูปเคารพเนี่ยคนเข้าใจว่าเป็นตัวแทนของเทพ หรือของพระหรือของเจ้าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
ที่เขาคิดว่ามีอำนาจอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
และสำหรับคริสเตียนล่ะครับที่มารู้จักพระเยซูคริสต์เนี่ย รูปเคารพในความเข้าใจของคริสเตียนหรือตามพระคัมภีร์เนี่ยต่างจากมุมมองของคนทั่วๆไปอย่างไร
ผมว่าก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับใกล้เคียงกันเพราะว่าถ้าเราดูในพระคัมภีร์เมื่อพูดถึงเรื่องรูปเคารพ ไม่ว่าจะเป็นในพระคัมภีร์เดิมนะครับอพยพต่างๆเนี่ย ก็จะพูดถึง สิ่งที่คนเคารพกราบไหว้ แทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ที่นี่ในพระคัมภีร์เนี่ยเราจะพบเลยว่าหลายๆตอนที่พระเจ้านั้นไม่ปรารถนาให้ผู้เชื่อนั้นมีรูปเคารพ หรือถือถือครองรูปเคารพไว้สำหรับตัวนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับอาจารย์
คือว่า ถ้าเราเข้าใจนะครับว่าพระเจ้าเนี่ย เป็น เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดเป็นผู้สร้างสารพัดสิ่งทั้งปวง แล้วก็พระคัมภีร์บอกพระเจ้าสร้างเราตามฉายาของพระองค์ และสร้างเราให้ต่ำกว่าหน่อยหนึ่ง นะเพราะฉะนั้น ผู้ที่เราควรจะกราบไหว้นมัสการนั้นคือพระเจ้าผู้ทรงสร้าง
ครับ
นะ
สวัสดีครับพบกับผมพีทมงคลกับรายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆแต่มีสาระที่จะทำให้คุณค้นพบและเจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะครับวันนี้เรามีโอกาสพบกันใน อี พี ที่ห้าสิบสองแล้วนะครับเป็น อี พี ที่มีหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรานะครับวันนี้เราจะมีโอกาสพูดในเรื่องของรูปเคารพนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องทางบ้านหลายท่านนะครับก็ ให้ความสนใจและก็สอบถามมาทางรายการนะครับ และก็ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยรูปเคารพคืออะไรกันแน่แล้ว รูปเคารพมีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรายังไงบ้างนะครับในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะครับ ในผู้ที่จะให้ความกระจ่างและก็ให้เราได้มีโอกาสได้ คิดถึง รูปเคารพบางอย่างที่อาจจะมีในชีวิตของเราโดยที่เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตระหนักนี่นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านศาสนาจารย์มนูศักดิ์ กมลมาตยกุลศิษยาภิบาลอาวุโสของคริสตจักรใจสมานที่จะมาให้ความกระจ่างในวันนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็จะพูดในเรื่องของรูปเคารพบ้างนะครับอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคำถามที่มาจากทางบ้าน
ครับ ครับ
นะครับที่ส่งเข้ามาก็ รูปเคารพเนี่ยถ้าพูดทั่วๆไปคนทั่วๆไปเนี่ยมักจะมีความเข้าใจว่าอย่างไงครับอาจารย์
รูปเคารพเนี่ยคนเข้าใจว่าเป็นตัวแทนของเทพ หรือของพระหรือของเจ้าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
ที่เขาคิดว่ามีอำนาจอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ก็ในความเข้าใจนั้นในในในคนทั่วไปเมื่อพูดถึงรูปเคารพ
และสำหรับคริสเตียนล่ะครับที่มารู้จักพระเยซูคริสต์เนี่ย รูปเคารพในความเข้าใจของ คริสเตียนหรือตามพระคัมภีร์เนี่ยต่างจากมุมมองของคนทั่วๆไปอย่างไร
ผมว่าก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับใกล้เคียงกันเพราะว่าถ้าเราดูในพระคัมภีร์เมื่อพูดถึงเรื่องรูปเคารพ ไม่ว่าจะเป็นในพระคัมภีร์เดิมนะครับอพยพต่างๆเนี่ย ก็จะพูดถึง สิ่งที่คนเคารพกราบไหว้ แทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในอียิปต์ก็ดีนะครับอาจจะเป็นรูปวัวรูปอะไรต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาหรือไม่ก็เป็นพระบาอัล
ครับ
อัสทาโรธพระอะไรต่างๆของชาวคานาอัน
ครับ
ซึ่งก็จะมีตำนานนะครับ เทพนิยายอะไรที่บรรยายเกี่ยวกับรูปเหล่านั้นนะ
ครับ
ที่เขาเคารพนับถือเพราะรูปเคารพในในความเข้าใจของคริสเตียนโดยทั่วไปถ้าตีความหมายในมุมแคบก็จะเป็นแบบนั้นใกล้เคียงกัน
ครับ ที่นี่ในพระคัมภีร์เนี่ยเราจะพบเลยว่าหลายๆตอนที่พระเจ้านั้นไม่ปรารถนาให้ผู้เชื่อนั้นมีรูปเคารพ หรือถือถือครองรูปเคารพไว้สำหรับตัวนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับอาจารย์
คือว่า ถ้าเราเข้าใจนะครับว่าพระเจ้าเนี่ย เป็น เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดเป็นผู้สร้างสารพัดสิ่งทั้งปวง แล้วก็พระคัมภีร์บอกพระเจ้าสร้างเราตามฉายาของพระองค์ และสร้างเราให้ต่ำกว่าหน่อยหนึ่ง นะเพราะฉะนั้น ผู้ที่เราควรจะกราบไหว้นมัสการนั้นคือพระเจ้าผู้ทรงสร้าง
ครับ
นะแล้วพระคัมภีร์ก็บอกว่ารูปเคารพต่างๆเนี่ยสำเร็จขึ้นได้ด้วยมือของมนุษย์
มนุษย์ทำขึ้นมาอ่าครับ
ด้วยการปั้นแกะสลักต่างๆขึ้นมาแล้วก็เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงไม่อยากให้เราเนี่ยต้องไปกราบไหว้เคารพในสิ่งที่มือมนุษย์ สร้างขึ้นมาปั้นขึ้นมาแต่ให้เราเคารพกราบไหว้ผู้ที่สร้างเรา คือพระเจ้า
ครับ
พระองค์สมควรได้รับการยกย่องการนมัสการจากเราเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่เป็นผู้สร้างเราแต่เราไม่ควรจะไปกราบไหว้สิ่งที่มือเราสร้าง ซึ่งถ้าเราสร้างได้แสดงว่าต้องต่ำกว่าเราไง
ครับ
เพราะก็นี่คือความหมาย
ทีนี้ถามว่าจุดกำเนิดหรืออะไรที่ทำให้มนุษย์เนี่ยอยู่ดีๆอยากจะ สร้างรูปเคารพขึ้นมาครับอาจารย์
ก็ต้องเช็คตามประวัติศาสตร์เนี่ย รูปเคารพนี้เกิดมาจากพวกกรีก
ครับ
เพราะกรีกเขาจะมีเทพนิยาย ของกรีกนะเยอะแยะไปหมดเฮอร์คิวลิสก็ดีวีนัสอะไรต่างๆนี้เนี่ยแล้วก็พวกกรีกนั้นเป็นพวกที่มีศิลปะฝีมือในการปั้นในการแกะสลักเนี่ยเยอะมากนะแล้วเขาก็มีอยู่ยุคหนึ่งที่เขานิยม
ครับ
เอ่อ ร่างกายของมนุษย์อะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็เลย ปั้นแต่งขึ้นมาด้วยจินตนาการว่า รูปเทพีรูปต่างๆเหล่านี้ ขึ้นมาใช่มันก็เริ่มต้นจากกรีก
ตรงนั้นมาใช่ไหมครับจนถึงปัจจุบันทีนี้ ปัจจุบันบ้างในรูปเคารพเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อเรื่องของชีวิตของผู้คนยังไงบ้างครับอาจารย์
คือถ้าเราจะ พระคัมภีร์บอกว่า ถ้าเรายอมฟังที่เราเชื่อในอะไรสิ่งนั้นก็จะมีอิทธิพลต่อเรา นะอันนี้นี่คือหลักโดยทั่วไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องเลือกให้ดีว่าเราเชื่ออะไร นะถ้าเราเชื่อในสิ่งที่มันมันส่งผล ที่ไม่ดีต่อเราเนี่ยมันก็จะมา มามีอิทธิพลครอบงำความคิด การกระทำของเราและขับเคลื่อนเราไปในทางที่ที่แย่ที่ไม่ดีอย่างอย่างเช่นยุคหนึ่งในพระคัมภีร์นะครับเอาลูกไป ถวายเป็นเครื่องบูชา
อืม
กับรูปเคารพอันนั้นน่ากลัวมาก
ครับ
นะไปฆ่าเป็นเครื่องบูชา ก็มี รูปเคารพอีกแบบหนึ่งก็คือว่า ไปทำผิดล่วงประเวณี
ครับ
เป็นเครื่องบูชาให้กับพระต่างๆเหล่านั้น เพราะนี่คืออิทธิพลของรูปเคารพ ที่เราไปเคารพและกราบไหว้ มันก็จะสิ่งเหล่านั้นก็จะมาครอบงำเรา ความเชื่อเหล่านั้น สิ่งที่เป็นข้อมูลเหล่านั้นมันก็จะมีอิทธิพลต่อเราขับเคลื่อนชีวิตเรา
บางคนบอกอ้าวแต่รูปเคารพเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอาจารย์เป็นพระเป็นเทพที่ที่ดีงามการที่เรามีรูปเคารพไว้และลึกถึงท่านก็ไม่น่าจะผิดไม่ใช่หรอครับ
คือ สำหรับคนทั่วไปเนี่ยมันก็อาจจะคิดอย่างนั้นแต่ถ้าเราตอบในมุมมองของคริสเตียนเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้วเพราะว่าพระเจ้าบัญญัติเลยว่า
ครับ
<laughs> อย่ามีพระเจ้าอื่นใดต่อหน้าเราเลยอย่าทำรูปเคารพอะไรขึ้นมาแทนพระเจ้าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือชัดเจนเลยว่ามันเป็นสองข้อแรกของบัญญัติสิบประการที่พระเจ้าสั่งห้ามไว้ว่าไม่ให้เราทำเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อพระเจ้าถ้าเราเป็นคริสเตียนมันก็ชัดอยู่แล้วว่าเรื่องกราบไหว้รูปเคารพเป็นเรื่องที่ผิด
อาจารย์มองว่าในรูปเคารพเนี่ยมันมีพัฒนาการอย่างไรบ้างในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย รูปเคารพ มีมากกว่าแค่ของรูปปั้นหรือประติมากรรมไหมครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปและอะไรคือรูปเคารพที่อาจารย์มองว่าน่ากลัวที่สุดในปัจจุบัน
ผมคิดว่า รูปเคารพที่น่ากลัวที่สุดในปัจจุบันเนี่ยคือเงินทอง
อ้าวนี่คืออยู่ใกล้ตัวเรามากใช้ทุกวัน
เงินทองแล้วก็ผมก็ได้ยินคำพูดนี้ มากเลยว่าเงินคือพระเจ้า
ครับ
เงินทองคือพระเจ้าเพราะเงินมันดลบันดาล เงินทำให้เรามีอำนาจในการซื้อแล้วในสังคมที่เน้นวัตถุนิยมเนี่ย
ครับ
เน้นใช่ไหมมีของมีอะไรสร้างฐานะความมั่นคงการยอมรับ เงินสำคัญมากเงินคืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมว่ารูปเคารพที่น่ากลัวที่สุดในเวลานี้คือเงินทอง เพราะมันสามารถที่จะบังคับหรือว่า มีอิทธิพลให้คนเนี่ยทำอะไรก็ได้
ครับ
เพื่อเงินทองนะผิดกฎหมายผิดศีลธรรมทำได้หมดเลย
ฮะ
แม้กระทั่งเนี่ยในครอบครัว ฆ่ากันหักหลังแย่งมรดกกันเรียกว่าโอ้โห
แย่งมรดกกัน
คือคือเป็นพี่น้องคานตามกันมาก็ฆ่ากันได้ก็เพราะเงิน
ครับนั่นคืออันตรายที่
เนี่ยน่ากลัว อันตราย
มากๆเลยนะครับ บางคนบอกว่าโอเค สำหรับ เขาอาจจะมี คนรักที่ผูกพันมากๆแล้วคนรักนั้นจากไปหรือว่าอาจจะเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวนะครับแล้วก็เขาเองก็ปรากฏว่าสุนัขแมวนั้นจากไป แล้วก็มีใจที่รู้สึกว่า ระลึกถึง คนเหล่านั้นหรือระลึกถึงสัตว์เลี้ยงที่ตัวเองเคยเลี้ยงไป
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกว่ายังทำใจไม่ได้กับการจากไปอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องรูปเคารพด้วยหรือเปล่าครับ
ผมว่าอันนี้ฟันธงไม่ได้
ครับ
เพราะว่าในแต่ละคนเนี่ย มันก็จะแตกต่างกันไปอีกแต่ถ้าหากว่ามีอิทธิพลมากจนกระทั่งกินไม่ได้นอนไม่หลับหนังก็อาจจะถือว่าเป็นรูปเคารพได้เพราะว่ามันมาครอบงำและมีอิทธิพล ต่อชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นความรุนแรงหรือว่าความคิดถึงเนี่ยมันมันมัน มันจะชี้ขาดไม่ได้ว่าในทุกเคสจะเป็นอย่างนั้นและเป็นรูปเคารพ
ครับ และในอีกแง่หนึ่งในเรื่องของไอดอลเช่นนักร้องดารานักแสดงที่เราปลื้มมากๆเนี่ย คนเหล่านั้นเนี่ยสามารถกลายมาเป็นรูปเคารพได้ไหมครับอาจารย์
เป็นไปได้กลายมาเป็นรูปเคารพได้ใช่คือเรียกว่าคลั่งไคล้เลยนะต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าเรานิยมชมชอบนะฝีมือเขาแล้วต่างๆนะก็ติดตามข่าวสารเขารู้เรื่องก็ยังไม่ถือว่าเป็นรูปเคารพเพราะมันมันต้องดูความรุนแรงหรือว่าอิทธิพลที่เข้ามาครอบงำ
ยังไงถึงที่ว่า อันนี้เริ่มจะเป็นรูปเคารพแล้ว
ก็คือว่า เออเขาเรียกว่าทำให้เราขาดสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น
อาจารย์พอจะยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งได้ไหมครับเช่น อันนี้น่าจะล้ำเส้นแล้ว
เออผมคิดว่าเช่นเอ่อ ความคลั่งไคล้อย่างมากสะสมอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
เกี่ยวกับไอดอลคนนี้
เกี่ยวกับไอดอลคนนี้แล้วก็ติดตามเขา อย่างอย่างมากเลยนะครับเรียกว่า ทำให้เราเนี่ยมองเขาเป็นเหมือน เหมือนพระเจ้าอ่ะเป็นเป็นเทพเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมที่สุดทำให้ชีวิตเราขาดความสมดุล
อืม
ปล่อยให้พวกเหล่านี้เข้ามาครอบงำเราเยอะเกินไปจนทำให้เราเนี่ยขาดสมดุลในการดำเนินชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น
อันนี้มองในอีกแง่หนึ่งถามว่าและถามว่าบางคนบอกอ่ะฉันก็ไม่ได้มีไอดอลไม่ได้บูชาอะไร และตัวเราเองเนี่ยเราสามารถ บูชาตัวเองเลยเราเราชื่นชมตัวเองจนกระทั่งตัวเรากลับกลายเป็นรูปเคารพอันนี้เป็นไปได้ไหมครับอาจารย์
เป็นไปได้ครับ
ครับ
เป็นไปได้แล้วก็มันเป็นอันตรายมากนะครับถ้าเราไปหลงไหลในตัวเองคลั่งไคล้ในตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย คิดว่าเราวิเศษ คิดว่าเราดีที่สุด
ฉันเก่ง
เราเก่งเราถูกต้องหมดทุกอย่างก็คือตัวเรา
ครับ
แบบนี้มันจะมีผลกระทบกลับคืนมาสู่เราอย่างแน่นอนก็คือความสัมพันธ์ของเรากับคนอื่นในที่ทำงานมันจะกลายเป็นปัญหา
ครับ
นะในที่สุดเราก็ต้อง แยกตัวออกจากสังคมนะไปตั้งตัวเป็นฤาษีหรือเป็นอะไรก็ว่าไป <laughs> ที่ที่มันก็ หลุดโลกไปเลยนะครับซึ่งมีนะครับประเภทหลุดโลกไป ซึ่งอันนี้มันก็คือขาดความสมดุลละ
ครับและจะทำยังไงอาจารย์ที่เราจะไม่ให้ชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ยตกอยู่ในกับดักของการบูชารูปเคารพครับ
คือผมคิดว่าเราต้องกลับมาสู่จุดเริ่มต้นที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ คือพระเจ้าสร้างมนุษย์เนี่ยเพื่อให้มนุษย์ผูกพันกับพระเจ้า นมัสการพระเจ้า ยกย่องพระเจ้า ผมว่าถ้าเราเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเนี่ยเราก็จะหลุดจากรูปเคารพ เพราะว่า รูปเคารพมันคืออะไรบางอย่างที่มาแทนพระเจ้าไง
ครับ
พอเราทำบาปปุ๊บพระเจ้าหลุดหายไปแต่เราต้องการอะไรบางอย่างที่มาแทนพระเจ้า เพราะฉะนั้นรูปเคารพก็เลยเข้ามาทีนี้ถ้าเรากลับมาหาพระเจ้าองค์เที่ยงแท้พระเจ้าที่แท้จริงรูปเคารพก็หลุดไป และความสัมพันธ์เรากับพระเจ้า ที่ดีนั้น มันจะทำให้เราเนี่ยหลุดจากอิทธิพลของรูปเคารพทั้งหมดเลยแล้วทำให้เราเรียงลำดับความสำคัญต่างๆได้อย่างถูกต้อง พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง
ครับ
หลังจากนั้นทุกอย่างพระเจ้าก็จะชี้ให้เราได้มองเห็นว่าเราควรจะเรียงลำดับอย่างไร
ครับการจัดลำดับความสำคัญนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย
เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามันจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตที่สมดุลไง ของเราแล้วก็ การดำเนินชีวิตที่สมดุลเนี่ยทำให้เรามี balance ไง
ครับ
พอ balance ปุ๊บชีวิตเราก็จะมั่นคงและเดินไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็สามารถเผชิญวิกฤตอะไรต่างๆเข้ามาได้เพราะว่าเรามี balance ที่ดีในชีวิต
งั้นเรื่องรูปเคารพจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะ น่ากลัวแล้วก็อาจจะแนบเนียนจนกระทั่งเราเองไม่ได้ตระหนักว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามี ตัวเราเองหรือเรามีเงินทองเรามีคนอื่นหรือสิ่งใดก็ตามที่อยู่ในชีวิตของเราที่สามารถจะกลายมาเป็นรูปเคารพเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
ถูกไหมครับอันนี้จึงเป็นเรื่องที่
ใช่
มีความสำคัญที่เราต้องสำรวจใจ
แต่ว่าพระเยซูเนี่ย ยกเรื่องเงิน
ครับ
มาเป็นคู่แข่งของพระเจ้า
เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งเลยพระองค์บอกว่า
ครับ
จะปฏิบัติพระเจ้าและปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ จะรักฝ่ายหนึ่ง จะดูถูกอีกฝ่ายหนึ่งเพราะพระเยซูไม่ยกอย่างอื่นนะ นี่สำหรับคริสเตียนนะยกเงินมาเป็นคู่แข่งของพระเจ้างั้นเราต้องระวังให้ดี
ครับ ต้องระวังเรื่องเงินทองให้ดีนะครับพี่น้องต้องให้ใจเราปราศจากเรื่องของความโลภเรื่องของเงินทองอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับทัศนคติที่เรามีต่อเงินหรือว่า ตัวเราเองหรือผู้อื่นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ จะ ทำให้ชีวิตของเราตกอยู่ในกับดักได้นะครับวันนี้ก็อยากจะให้เราได้ เอาตัวเองนะครับออกมาจากกับดักนี้แล้วก็จัดลำดับความสำคัญในชีวิตเสียใหม่นะครับโดยให้พระเจ้าเป็นเอกเป็นหนึ่งนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติมาในรายการแล้วก็อย่าลืมติดตามกด
ครับ
subscribe กดแชร์นะครับเพื่อจะให้คอนเทนต์ดีๆนี้ไปถึงเพื่อนของท่านแล้วก็อย่าลืมว่า คำถามของท่านนะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับช่วยส่งเข้ามานะครับเพื่อจะให้ หลายๆท่านได้มีโอกาสได้เข้าใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับขอพระเจ้า เสริมกำลังท่านครับครับสวัสดีครับ